วัยรุ่นอยากเทรด ทำกำไรเดือนละล้านตั้งแต่เรียนมหาลัยปี สาม ด้วยการเทรด เขาทำอย่างไร คลิปนี้ Invest Tomorrow นำหนังสือดีๆ มาแนะนำให้กับทุกท่านนะครับสำหรับหนังสือจากสำนักพิมพ์เช็คนะครับ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ ถอดประสบการณ์ตัวเองนะตั้งแต่ เรียนนะเขาเรียนอยู่มหาลัยปี สาม ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยก็สามารถทำกำไรเนี่ยได้เดือนละเกือบล้านแล้วนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ ผู้แต่งก็คือคุณนิติดล มุสิกนุชนะครับคำโปรยเขาว่าอย่างนี้ครับ อาชีพที่ใครๆก็อยากทำ อยากลองในยุคนี้ครับ เริ่มจากศูนย์สู่ความสำเร็จได้รับเงินแสนตั้งแต่ยังไม่จบมหาลัยนะครับ เอาเป็นว่าเงินล้านเลยละกันนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับ อยากจะไปเรียนรู้ต่อ อยากจะไปดูประวัติต่อและแนวทางในการทำเงินแสนเงินล้านตั้งแต่เรียนเนี่ยทำยังไงนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ วัยรุ่นอยากเทรดนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินนะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ท่านก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาก็เบาๆมากนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับ เนื้อหาเนี่ยก็อัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าค่อนข้างหนานะนะครับ ค่อนข้างหนาอยู่ที่ กี่หน้าแล้วเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ หน้าโดยประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หน้านะครับ เนื้อหาก็จะถูกแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย สี่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ มา สาม ส่วน สาม ส่วนก็คือเฟสที่หนึ่งก็คือลักษณะของเป็นตัว newcomer นะครับ ก้าวแรกสู่การลงทุน ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างครับ เช่นรู้เรื่องหุ้นครับ เล่นหุ้นง่ายไหมนะ คำถามที่สำหรับคนใหม่ๆจะมีคำถามอยู่นะครับ เล่นหุ้นได้จริงไหมนะครับ มีคนพลาดทั้งมาเยอะนะครับ การเริ่มศึกษาหุ้นเนี่ย ต้องเรียนที่ไหนนะครับ เราจะเล่นหุ้นได้ไหมนะครับ หุ้นใช่การพนันไหมนะ เป็นคำถามที่เราเจอนะครับ ลงทุนต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ การบริหารเงินหรือการทำ เอ็ม เอ็ม Money Management ทำยังไง นั้น อันนั้นในเฟสที่หนึ่งนะครับ เฟส เฟสที่สองนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของพื้นฐานของการลงทุนนะครับ ก่อนที่ต้องลงทุนเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ตลาด ตลาดการลงทุนเนี่ยลักษณะของ Market เนี่ยเป็นยังไงนะครับ สินค้าในตลาดหุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทของนักลงทุนนะครับ แล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์การไหลของเงิน พื้นฐานนะครับ Fund Flow นั่นเองนะครับ การเคลื่อนไหวของราคานะครับ Price Movement นะครับ การเราควรรู้และเข้าซื้อตอนไหน จังหวะการเข้าซื้อนะครับ ข่าวมีผลต่อการลงทุนอย่างไรนะครับ มี Case Study ให้เราดูนะครับ ความคิดนะที่ขาดการวิธีการนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ อันนั้นในเฟสที่สองก็คือเรื่องของพื้นฐานการลงทุนนะครับ เฟสที่สามครับ ก็จะเป็นประสบการณ์จากมือใหม่นะครับ ก็ถ่ายทอดให้กับ ท่านที่อยากจะลงทุนนะครับ เป็นนักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยเล่นหุ้นได้ไหมอาจจะเป็นคำถามนะครับ เรียนไปทำงานไปลงทุนได้ไหมนะครับได้กำไรต่อครั้งเยอะไหมเป็นคำถามนะครับ แล้วก็ทำไมหุ้นลงแต่ทองกลับขึ้นอ่านี่แสดงเขาอาจจะอยู่ในตลาดตลาดที่เป็นตลาดเรื่องของหุ้นทองพวกนี้พวก forex นะครับ ลงทุนเองหรือ ใช้กองทุนดีกว่ากันนะครับ ขาดทุนได้มากขนาดไหนนะครับ รู้ได้อย่างไรว่าซื้อตัวไหนแล้วจะกำไรนะครับ forex คริปโตกับหุ้นต่างกันอย่างไรนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปดูกันต่อนะครับ เราสามารถเทรดผ่านมือถือได้ไหมนะฮะเราจำเป็นต้องดูกราฟไหมนะครับ เราจำเป็นต้องดูหุ้นตลอดเวลาไหมนะครับ เริ่มต้นอย่างไรให้ปลอดภัยและเรียนรู้ได้นะครับ ก็คือขาดทุนน้อยที่สุดนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ ก็สิ่งที่เขาอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ มีเรื่องอะไรบ้างครับ ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องจดบันทึก เราก็จะเป็นนักล่าหรือผู้ล่านะครับ ความกลัวสี่ประเภทนะที่ทาง คุณนิติดลนะครับก็แจ้งไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับเทคนิคบอกราคาไม่ได้บอกถึงความสำเร็จนะครับ ประสบการณ์เรียนรู้ต่อจากผู้อื่น ไม่ได้เสมอไปนะครับ การสร้างระบบเทรดที่แม่นยำที่สุดทำยังไงนะครับทำไมกำไรเราต้องเท่าเราไม่เท่ากันนะครับ ไม่ทำแผนไม่ทำตามแผนเปลี่ยนวิธีตลอดเวลาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตลาดหุ้นไม่ได้มีแค่ขาขึ้นนะมันมีขาลงเราก็จะทำราคาจากทำกำไรจากตรงนั้นได้นะครับ ตลาดหุ้นเปิดทุกวันทำการอยู่ที่ไหนนะครับ การกระทำ ควรเร็วกว่าความคิดนะครับ มีเงินมากเกินไปก็ทำให้เสียเปรียบได้เช่นกันนะครับ เป็น full time trader ดีไหมมั่นคงหรือเปล่านะครับ ก็มีคำตอบให้นะคุณสมบัติของนักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างนะครับ ตลาดมีวิกฤตควรรับมือทำยังไงนะครับ แล้วก็เทรด หุ้นให้เหมือนเล่นเกมทำยังไง อันนี้เป็นเรื่องของตัวสารบัญนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะหยิบยก มาอ่านแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องของตัวบทนำเลยนะครับ ซึ่งผมอ่านแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ย คนแต่งหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดานะครับ ก็เหมือนที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นครับ จับเงินแสนตั้งแต่เรียนไม่จบมหาลัยไม่ธรรมดายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคุณนิติดลมุสิกนุชนะครับ เจ้าของ แฟนเพจวัยรุ่นเทรด เอฟ เอ็กซ์ อาร์ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เขาเกริ่นไว้ว่าอย่างนี้ครับในตัวบทนำนะครับ เริ่มต้นวัยรุ่นอยากเทรดครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ปีสาม เริ่มตัดสินใจทำเพจเกี่ยวกับการลงทุน เพราะตอนนั้นผมเริ่มทำกำไรเกือบล้านจากการเทรดด้วยเงินเพียงหลักหมื่น โอ้โห ทาลุกวาวนะน่าสนใจนะครับทำกำไรเกือบล้านนะจากการเริ่มต้นเทรดเพียงในหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ แต่ในทางกลับกันครับ ผมเคยขาดทุนเดือนละแสนในช่วงเวลา สาม เดือนแรกของการเทรด อ่า ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ในส่วนของที่เป็นกำไรนะ เขายังบอกว่าเขาเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการผิดพลาดมาด้วยนะครับ ผมเคย stop loss วันละ หนึ่งหมื่น บาท สามสิบ วันติดต่อกัน โอ้โห หนึ่งหมื่น บาทก็ สามแสน เนาะนะครับ ผมเคยขาดทุนครั้งละ สามหมื่น ติดต่อกัน สิบ วันก็ สามแสน เช่นกัน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เคยผิดพลาด เขาบอกว่าเขาก็สำเร็จ แต่ความสำเร็จของเขาเนี่ยผ่านความผิดพลาดมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ แล้วยังไงต่อนะครับ ผมเคยเกือบจะล้างพอร์ตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งนะครับ และเป็นแบบนี้ ไปมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับ สุดท้ายก็ดึงตัวเองกลับมาได้ แต่ก็ต้องมาเริ่มใหม่ ประสบการณ์ที่ผมได้เจอตั้งแต่อายุ สิบเก้า เข้ามาในตลาดนี้ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ครับ ผมนั่งคิดเหมือนกันว่ามันเป็นพอหรือยังนะครับ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เอาตัวรอดของตัวเองผ่านทาง Facebook หรือช่องทาง YouTube ตอนนั้นคิดว่าถ้ามีคนกำลังเจอปัญหาเดียวกันกับเราเนี่ย เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเขาแก้ไขปัญหา ได้เหมือนกันกับที่เราเคยเจอนะครับ เลยตัดสินใจทำเพจการลงทุนขึ้นมานะครับอ่ะหลังจากที่เรียนรู้แล้วก็สามารถทำกำไรได้เอาประสบการณ์นะครับจากความผิดพลาดก็มาเริ่มเปิดเพจนะครับ แล้วยังไงต่อนะครับ จุดเริ่มต้น ในการเข้าสู่ตลาดหุ้นของผมนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังก็คือพ่อผมเองนะครับเชื่อไหมว่าพ่อพูดกับผมเรื่องเดียวเรื่องเดียวจริงๆนะครับ กล้าพูดได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พ่อพูดกับผมคือการเทรด ท่านจะพูดตลอดเวลาที่มีโอกาสครับ เวลาทานข้าวขับรถหรือแม้แต่เวลาที่นั่งอยู่เฉยๆ ท่านพูดถึงเรื่องการเทรด เช่น ถ้า indicator ตัวนี้ชี้ขึ้นต้องเข้า stochastic นะครับ ตัดลงนะครับ ก็ต้องออกมาก่อนนะครับ ใช้ moving average เมื่อเช้าตลาดบวก สามสิบ จุด กองทุนซื้อจนถึงทุกวันนี้ก็ สิบ ปีแล้วที่ผมได้ยินได้ฟังมาทุกๆวันครับ และทุกวันก็ยังเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่านักลงทุนท่านอื่นเริ่มต้นกันอย่างไร นี่เป็นจุดเริ่มต้นของผม ก็เอาเป็นว่าน้องเนี่ยนะครับ น้องนิติดลเนี่ยเริ่มต้นก็เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นนักเทรดอยู่แล้ว แล้วท่านก็พูด น้องก็คงได้ยินได้ฟังนะครับ แล้วก็อยากจะไปต่อด้วยครับ ผมเริ่มจากการดูกราฟวันละไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมง ดูตลอดเวลา สาม ปี บอกได้เลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตในมหาลัยคือการเทรดนะครับ ในตอนนั้นครับ ถ้า มีคนถามผมว่าเรียนอยู่ ทำงานอยู่ สามารถเทรดหรือลงทุนได้ไหม ผมขอตอบเลยครับว่าได้นะฮะ เรียนไปนั่งดูกราฟไปทุกคลาส เดินไปทานข้าวดูหนังหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำก็ยังดูกราฟนะครับ อพอช่วงเวลาต้องรีบเข้าห้องสอบเพื่อทำเสร็จแล้วเรียบร้อย เมื่อรีบสอบเสร็จแล้วก็ออกมาเทรดต่อนะครับ ตั้ง stop loss เอาไว้ เรียนเสร็จก็รีบเข้ารถกลับบ้านให้ทันก่อนตลาดปิดนะครับ ถ้ามีโอกาสนะนะครับ คือกล้าพูดได้เลยครับ ชีวิตนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากการเทรดนะครับ ก็เทรดตั้งแต่สมัยเรียนพ่อก็พูดทุกวันน้องก็เลยเลยเลยเข้าไปสู่ตลาดของการเทรดนะครับ ก่อนที่จะเทรดมาถึงหลักแสนได้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่าย และก็ไม่เคยง่ายนะครับ ผมเคยขาดทุนรวมๆกันน่าจะเกินสองล้าน ตั้งแต่วันแรกที่เทรดนะครับสำหรับผมถือเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะ ช่วงนั้นจำได้ว่าผมเหมือนคนบ้า มีแต่ความเครียดกังวลและเจ้าอารมณ์ ที่สำคัญทานเยอะมากนะครับ วันนั้นผมต้องบอกเองว่ามันถอยกลับไม่ได้แล้ว ยอมแพ้ไม่ได้นะครับ เหมือนขึ้นหลังเสือแล้วนั่นเองนะครับช่วงต้นหวังว่าแค่อยากจะได้เงินเดือนเพิ่มละพันนะอยากได้เงินเงินเพิ่มหน่อยเดือนละประมาณพันกว่าบาทนะครับ เพื่อต้องการเก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อน แต่กลายเป็นว่าเงินที่ทำหายไปนั้นมากกว่ามากมายนักสำหรับผม และไม่รู้ว่าจะหาเงินด้วยวิธีไหนมาคืนคุณพ่อได้หมดนะครับ นอกจากการเทรดให้ได้กำไร ผมพูดกับตัวเองตลอดเวลาว่ามันถอยไม่ได้ มันหยุดไม่ได้นะครับ passion ในวันนั้นครับทำให้ผมผ่านมาถึงได้ทุกวันนี้นะครับ ตอนนั้นผมมองว่าการเทรดคือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ที่ทำให้ผมมีอนาคตอย่างที่หวังเอาไว้ ถึงแม้จะต้องทิ้งชีวิตความเป็นวัยรุ่นไป ผมทำแฟนเพจตอนนั้นคิดว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เจอปัญหาคล้ายๆกัน ไปๆมาๆครับ ก็อยากจะมี YouTube อ่าพอทำสักพักก็หยุดไป เพราะต้องเอาตัวเองออกทั้งหมดอัดคลิปตัดต่อคลิป รู้สึกว่ามันช้าก็เลยเปลี่ยนมาทำ Facebook Live กลายเป็นว่าผมเริ่มมีโอกาสอื่นๆเข้ามาด้วยครับ ครั้งแรกในการชวนเพื่อนนะมีคนชวนไปเป็น ไอ บี Broker Forex นะครับ ก็คือนักแนะนำการลงทุนนั่นเองนะครับ แห่งหนึ่งครับ ที่แรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ มีโบรกเกอร์มาติดต่อ พอรู้จักทีหลังก็ให้ไปหาลูกค้ามาเปิดพอร์ตเหมือนเซลล์นะครับ เพื่อให้ได้ค่าคอม ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ทางนะครับ อีกอย่างก็คือว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เอ่อไม่ได้สนใจว่าคนจะเทรดจะทำกำไรหรือขาดทุน เขาสนใจว่าต้องการให้คนเทรดเยอะๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้เกิดค่าคอมมิชชั่นมันกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์มากกว่าก็เลยปฏิเสธไปนะครับ อย่างที่รู้กันครับว่าตลาดของ Forex นะครับ เอาเป็นว่าน้องนิติดลเนี่ยอยู่ในตลาด Forex นะครับ มีความผันผวนสูงหลายคนนะก็หมดตัว แต่ก็มีหลายคนที่กลายเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ หากเราแนะนำใครไปเปิดพอร์ตแล้วเขาขาดทุนขึ้นมา เขาจะกลับมาว่าเราได้ครับ อีกที่ครับบริษัทหลักทรัพย์นะอยากให้ผมเนี่ยไปทำคลิปหรือคิดคอนเทนต์เพื่อให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยหันมาลงทุนแล้วก็เปิดพอร์ตครับ ส่วนผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่ทางในการลงทุนของผม และก็จะทำให้วัยรุ่นเนี่ยหันมาสนใจเรื่องของการลงทุนในวันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเพราะตลาดลงทุนยังไม่ได้เป็นที่น่าสนใจ อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ แต่ก็บอกได้เลยว่า หนึ่ง ปีที่แล้ว และก็ทุกวันนี้ต่างกันมากครับ ใครๆก็หันมาลงทุนนะครับ และผมก็ได้มีโอกาสเป็น ที เอ นะครับ หรือผู้ช่วยสอนคอร์สระดับ High End ราคาหลักแสนครับ ตอนนั้นผมตื่นเต้นมากกับโอกาสที่มีนะครับ แต่สุดท้ายก็ปฏิเสธไปครับ เพราะว่าผมจะต้องเอาเวลาของมันมากกว่าที่คิด มากกว่าการเทรด ไม่ ไม่ใช่การเทรดนะครับ ส่วนผลตอบแทนยังไม่แน่นอน อีกอย่างผมเพิ่งเรียนจบนะครับ ตอนนี้ผมมีชีวิตหลังการเรียนจบแบบที่ตัวเองคิดเอาไว้ ตอนนี้น้องจบแล้วนะครับ ก็คิดดูแล้วกันทำเงินได้หลักแสนหลักล้านนะ ตั้งแต่อยู่ชั้นปีที่สามนะครับ อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้ ทำอะไรก็ค่อนข้างอิสระ อย่างตอนนี้ผมเขียนหนังสือก็เกือบเช้า และนี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งครับ ที่ทำให้วัยรุ่นหันมาสนใจการเทรด มันอาจจะฟังดูดีครับ แต่กว่าจะทำได้แบบนี้ผมเสียอะไรและพลาดอะไรไปเยอะ จะเห็นได้ว่าโอกาสที่เข้ามาทำเงินนอกตลาดก็มีเข้ามาให้เลือก ให้ลองทำอยู่เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าเสียดายวุฒิการศึกษาที่อุตส่าห์ร่ำเรียนมา แต่สุดท้ายก็ต้องหยุดครับ แล้วก็หันมาโฟกัสการเทรดอย่างเดียว ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาโดยตรงครับ แต่มันก็สามารถทำให้ผมได้มีชีวิตแบบที่อยากมีนะครับ นี่เป็นโอกาสครับที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์ที่เคยผิดพลาด และแนะนำแนวทางการลงทุนสำหรับมือใหม่ วิธีแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง และมักเกิดขึ้นกับนักลงทุนหน้าใหม่ ในส่วนของเนื้อหาครับ แบ่งเป็น สาม ส่วน สาม part ด้วยกันนะครับ ก็คือ Newcomer นะครับ เอ่อ Survival and Wealth นะครับ ซึ่งหัวข้อที่นำมาบอกเล่า และทำความเข้าใจกันนี้เป็นหัวข้อยอดฮิตสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่อยากรู้ และหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะนำพาเพื่อนๆ และผู้ที่ ต้องการลงทุนและยังลังเลอยู่ และยังไม่กล้าตัดสินใจได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดครับ สุดท้ายครับก็บอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้เปรียบคนอื่นเสมอไปครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเสียเปรียบผู้อื่นด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มนะ น่าจะเป็นไม่ใช่เพราะวัยรุ่นแหละนะครับ คนที่เริ่มเข้ามาเทรดก็น่าจะหยิบจับเอาไว้นะครับ และยิ่งโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับ ภาษาที่น้องเขียนเป็นภาษาของวัยรุ่นนะครับ อ่านเข้าใจง่ายนะ แล้วก็เป็นวิธีคิดแนวทางของเด็กรุ่นใหม่นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ ยังมีเทคนิควิธีการต่างๆนะครับ ที่ต้องบอกว่า เฮ้ย ถ้ารู้อย่างเงี้ย รวยไปนานแล้ว ถ้ารู้อย่างเงี้ยทำเงินแสนเงินล้านจากการเทรดไปนานแล้วได้เช่นกันนะครับ ก็สนับสนุนนะครับสำหรับวัยรุ่นที่อยากเทรดนะครับ แนวทางเรื่องของการลงทุน ท่านจะเข้าไปเทรด ท่านจะเข้าไปลงทุน ท่านต้องมีความรู้ก่อน ถ้าท่านไม่มีความรู้ ท่านก็ตกเป็นเหยื่อของการลงทุนครับ หนังสือวัยรุ่นอยากเทรดเล่มนี้ครับ คือคำตอบให้กับทุกท่านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะได้มาเรียนรู้แนวทางเรื่องของการลงทุนไปด้วยกันครับ เพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีกว่าของพวกเราครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและ สวัสดีครับ